สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านมังงะหมอเกิดใหม่ตอนที่ 4 นะคะ จู่ๆ เจ้าที่โหล่ตลอดกาลก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของห้อง แถมยังรักษาอันดับหนึ่งไว้ได้เรื่อยๆมาอย่างสบายๆ ที่หนึ่งคิมจินฮยอง คิมจินฮยองอีกแล้ว ถ้าเขาได้ที่หนึ่งอีกเราจะต้องทำยังไงเนี่ย No, it's impossible. ใบผลการเรียนที่หนึ่งอีกแล้ว อ่ะ ครับ ขอบคุณมากครับ ผมจบจากมัธยมต้นด้วยคะแนนสูงสุดเท่าที่จะทำได้ และได้เลื่อนเป็นนักเรียนมัธยมปลาย ผมเข้าโรงเรียนมัธยมอินชินเหมือนชาติก่อน ไงจินฮยอง อยู่ชั้นเดียวกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ยินดีที่ได้พบกันอีกนะ สนใจแวะไปเล่นเกมหลังเลิกเรียนกันเปล่า ฮวามุนจิน ไงถึงได้อยู่ห้องเดียวกันอีกแล้วเนี่ย โชคชะตาเล่นตลกหรือไง อะแฮม ทุกคนเงียบ ตั้งใจฟังทางนี้ ยินดีที่ได้พบ ฉันคืออาจารย์ประจำชั้นของพวกเธอ ลีมุนโฮ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่สอบติดที่โรงเรียนมัธยมอินชินของเรา โรงเรียนของเรามีประวัติศาสตร์และประเพณีอันลึกซึ้ง ยังเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเลยแฮะ เริ่มง่วงซะแล้วสิ ถ้าขาดเรียนในช่วงม.ปลาย จะไล่ตามคนอื่นได้ยาก เพราะงั้นตั้งใจฟังอาจารย์ให้ดี สมัยที่ฉันยังเป็นเด็กเหมือนพวกเธอ ช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ หืม พอดีรถมันติดนะครับ เลยมาสาย อาจารย์มีที่ว่างให้ผมนั่งหรือเปล่า เธอ รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้ว แล้วสีผมนั่นมันอะไรกัน นี่เธอบ้าหรือเปล่า เธอชื่ออะไร ลีซังมินครับ ลีซังมินสินะ ดี จะจำชื่อเธอไว้ ถ้ามีอันธพาลอย่างเธอในห้อง จะเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับคนอื่นๆ เดี๋ยวนะ ลีซังมินเหรอ ลีซังมินที่จบมาจากมัธยมต้นคูมินน่ะเหรอ เอ๋รู้จักด้วยเหรอครับ ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่ต้นล่ะ รถคงติดหนักน่าดูเลยนะ คงเหนื่อยแย่เลยกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ ไปนั่งเก้าอี้ว่างตรงนั้นสิ อยากนั่งตรงไหนเป็นพิเศษไหม ตรงนั้นมีแดดด้วยนะ ให้นั่งสบาย ไม่เป็นไรครับ อะไรวะเนี่ย ผมจะนั่งตรงนั้น หมอนั่นน่ะเหรอ ลีซังมินจากมัธยมต้นคูมิน เห็นว่าที่บ้านมีอิทธิพลมากๆเลยด้วย หน้าตาก็ดีนะ ดูสิย้อมผมอีกต่างหาก แถมยังเรียนเก่งอีกด้วยติดอันดับต้นๆของประเทศตอนสอบเลย อย่างที่คิดเลย ห้องเดิมที่นั่งเดิม ชื่อนี้ให้ตายยังไงผมก็ไม่มีวันลืมเป็นอันเด็ดขาด ไง ฉันลีซังมิน ยินดีที่รู้จัก ไง ฉันคิมจินฮยอน ยินดีที่ได้รู้จัก ทำไมนะเหรอ ก็เพราะมันเป็นคนที่ทำให้ชีวิตผมต้องบัดซบในชาติก่อนน่ะสิ ถึงมันจะเป็นเรื่องอดีต แต่จะให้ลืมก็คงลืมไม่ลง แต่หลายวันต่อมา ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในอดีตหลังเริ่มเรียนได้2 วัน มันก็เริ่มหาเรื่องกับเรื่องยิบย่อย แทนที่จะเป็นอย่างนั้นเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นกลับเริ่มเข้าหาผมแทน ไง ฉันคิมจินวู สนใจเล่นบอลตอนพักด้วยกันไหม ฉันได้ยินว่านายเรียนเก่งมากเลย ทำได้ยังไงน่ะหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันนะ ไม่ชินเลยแฮะที่มีคนมาตีซี้เยอะแบบนี้ ฉันมาก่อนนะ ไปเล่นบอลไปซะ จินฮยอน นายนี่มันป๊อปสุดๆไปเลยว่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สนใจไปเล่นเทนเคนกันสักตาเปล่า ปฏิเสธยากแฮะ เอ๊ะ อะ โอเค คิมจินฮยองสินะ ตอนเย็นนี้ว่างไหม หืม ทำไมมีเรื่องอะไรงั้นหรอ เปล่าหรอก ฉันแค่อยากหาอะไรสนุกๆทำนะ ไม่ต้องคิดมากหรอก จู่ๆนึกอยากชวนก็ชวนนี่นะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่านายคิดจะทำอะไรแต่ขอปฏิเสธ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ฉันแค่มีธุระที่ต้องทำ ขอตัวก่อนล่ะ เล่นให้สนุก ลีซังมินทำอะไรของนายน่ะ อ๋อ ซอนอู รู้จักหมอนั่นไหม ไอ้เวรนั่นน่ะเหรอ คิมจินฮยอง จากโรงเรียนมัธยมต้นชินซุนนั่นไม่ใช่เหรอ เห็นว่าแม่งโคตรเนิร์ดเลย ฉันไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันว่ะ ทำไมล่ะ เพราะแย่งที่หนึ่งตอนสอบเข้าไปจากนายงั้นเหรอ ก็ไม่รู้สินะ แต่ฉันแค่ไม่ชอบขี้หน้ามันว่ะ ให้เล่นแม่งเลยไหมล่ะ ไม่ได้ มันเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน พวกเราลงมือกับมันโดยตรงไม่ได้ แอบเล่นงานคนรอบตัวมันจะไม่ดีกว่าหรอ ฮึ่มๆ ในที่สุดก็มีอะไรน่าสนุกให้ทำแล้วสิ เพื่อนสนิทของมันอยู่ห้องเดียวกับเรา เอ้ย ฉันรู้จัก ไอ้เตี้ยนั่นมันฮวามุนจินนี่นา ซอนฮู ฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องนั้น งั้นนายฝากจัดการด้วยล่ะ น่าสงสารชิบหายเลยว่ะ โดนตัวปัญหาอย่างซิงมิงหมายหัวเข้าซะได้ เอ๊ะ มีอะไรหรอ ต้องจำส่วนนี้ หลายปีต่อจากนี้ชีวิตเราจะเจอกับอุปสรรคขวางกั้น เราต้องเรียนให้มากเท่าที่จะทำได้ พอเริ่มเรียนวิชาหลักๆของมัธยมปลาย การรักษาอันดับหนึ่งไว้ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ จินฮยอง ดึกแล้วนะลูก วันนี้พอก่อนเถอะนะ อะแม่ครับ ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ แม่ไปนอนก่อนเถอะ แม่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสอบเข้าโรงเรียนแพทย์อันดับต้นๆของประเทศ เพื่อที่จะสอบติดผมจำเป็นต้องตั้งใจเรียนอย่างหนัก แต่ผมเชื่อว่าผมสามารถทำมันสำเร็จได้ครับ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้จบแล้วค่ะ ตอนที่ 4 ขอบคุณค่ะ